รถครอบครัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันไปออกป้ายแดงก็โฉมนี้นะครับผมกับ ISUZU MU-X 1.9 ตัวท็อปคือตัว Ultimate นะครับผมสำหรับคันนี้ออกใหม่ป้ายแดง1.5 ล้านวันนี้ไม่ขาย ขายแค่ 999,000 บาท มาดูกันว่าได้อะไรมั่งนี่เลยอ่ะล้อแม็กเลนโซ่พร้อมยางแบบนี้ผมเปลี่ยนมาให้แล้วใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูภายใน ภายในบอกเลยว่าโคตรสวยครับผม รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้และเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ตัดกับตัวรถเป็นเบาะ Coolmax นะครับผมเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้า และที่สำคัญหน้าจอเขาใหญ่มากควบคุมด้วยระบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับผมย้ำว่าเป็น multifunction มี paddle shift หลังคอพวงมาลัยนะบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะ ราคาไม่ถึงล้านนะ อันนี้คือด้านหลังของผู้โดยสารตอนข้างหลังนะครับผมก็มีไฟบ้านครับผมมีปลั๊กชาร์จมี USB เสียบชาร์จได้นะครับผมคือสวยมากนะคันนี้นะ เป็นรถปี 2021 นะครับผมคือสวยมากๆและที่สำคัญด้านหลังของเขาได้เป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยโอ้โหคือสวยมากนะ นี่นะรถคันนี้คือพร้อมแล้วรอแค่ทำความสะอาดแล้วรอขึ้นขายนะด้านหลังก็คือกว้างมากๆเลย FC สำหรับใครที่ตามหารถครอบครัวในราคาไม่ถึงล้านนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนอยากได้รถดี ราคายุติธรรมต้องมาหาเสเท่านั้น รถบ้านราคายุติธรรมไป